เรียกได้ว่าในยุคสมัยของเกม MOBA ที่กำลังรุ่งเรืองเจิดจรัสแพรวๆอยู่นั้น มันก็ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องง่ายเลยสำหรับการแจก skin กินกินกิน และวันนี้ทางช่อง Just4Game พี่ประโยคแบบนี้มาอีกแล้วแหละ ก็ขอนำเสนอคุณแท้งตัวถึกเตรเลยกับรูปแบบใหม่ skin ไซบอร์กบลอกบลอกบลอกก่อนจะไปรับชมรีวิว อย่าลืมกด sub กดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะ รักทุกคนนะ
ขั้นเทพเว็บคู่ใจสายเติมเกมรวมมิตรทุกเกมที่คุณกำลังเล่นในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็น ROV Free Fire FIFA Speed Drifter รวมถึงบริการขาย item code เกมต่างๆ สามารถแวะเข้าไปชมได้ในเว็บขั้นเทพ .in.th by admin เต้ยลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
Say hello สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ก็หล่อดีนะ หัวทองด้วย โอเคนะครับ วันนี้ผมในจัสนะฮะ ก็จะมารีวิว skin J-Borg Thane นั่นเองใน rank กันด้วยนะเรียกได้ว่าไม่ได้เล่น Thane นานพอสมควรเลยนะฮะ มาวันนี้ skin ใหม่เข้ามาจัดกันหน่อย อุ้ยดาบสวยนะเนี่ยดาบดูดาบท่านผู้ชม ดูดาบไปเดี๋ยวเอ้า <laughs> ดาบสลับคม โอ้โหนี่มันดาบสลับคมในตำนาน เวลาถือวิ่งนี่มันจะพลิกไปอีกด้านฮะ แต่เวลายืนอยู่เฉยๆมันไปอีกด้านเฉย โอ้โห อุ้ย Riktor ไม่นะ โอ้ยโอ้ยไถคลิปมาให้เพื่อนก่อนนะฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโหมังก้าแผ่นนี้ มึงจะเอาเรื่องเกินไปแล้วครับเพื่อน <laughs> ครึ่งหลอดเลยนะ โอ้โหดอย่างวะมังก้า ต้องกลับบ้านกันเลยทีเดียวฮะท่านผู้ชม ผมเอา rune มาผิดปะเนี่ย ก็ไม่ผิดนะ ก็ rune tank ไวโอตายปะนะไวโอครับ คนตายเป็นเลนล่าง Wonder Woman ช่วงนี้เนี่ยผมก็ติด Wonder Woman นะฮะท่านผู้ชมคลิป Wonder Woman ก็จะเยอะๆหน่อยนะฮะ อย่าเพิ่งรำคาญกันไปนะครับ แต่ต้องฆ่าไอ้หมอนี่ ไอ้เจ้าหมอนี่ ลาชอดลาชอด <laughs> จริงๆไม่จำเป็นต้องฆ่าก็ได้นะ แต่กลัวมันหนีได้กลัวมันหนีได้เพื่อน ถ้าไม่ฆ่ามันหนีได้แน่นอนอ่ะ นี่ขออภัยด้วยที่เป็นการลัดซะงั้น นะครับ โอ้ Riktor สวัสดี เรากับนายนี่ก็เหมือนแบบคนบ้านเดียวกันเดินผ่านกันแบบเพื่อน นะคอร์สฟาร์มอยู่อย่างนั้นเหรอ อุ้ย พ่อหนุ่มริกอย่าคิดว่าพี่ไม่เห็น อย่าคิดว่าพี่ไม่เห็น ก็น่าจะเล็งไวโอเราอยู่นะฮะ นาคอสมาแล้วนะเพื่อนระวังนะ ยืนตรงนี้ไว้ฮะท่านผู้ชม ไถ่คลิปไหมเพื่อนก็ดีนะระวังนะนาคอสมาเพื่อนนาคอสมานาคอสมาแล้วนาคอสมาแล้ว ระวังพุ่มไม้ฮะติ๊กไปเรื่อยๆ นี่ไง ต้องโดดมาอุ้ยโอ้โหมันไม่โดดมันไม่โดด ผมกะจังหวะผิดสินะ โอ้โหเรียกได้ว่าเขา คาดเดาไซบล็อกอย่างเราได้ยังไง กลับไม่ได้วะกลับนิดไวโอโดนตุ๋ยแน่เลยอุ้ย เขาไม่ตุ๋ยไวโอเขาไปตุ๋ยคิกซี่ <laughs> เขาไปตัวตาย <laughs> เข้าไปตุ๋ยคิกซี่ซะงั้น โอ้โห การเดินเกมนี้ มันกด solo rank จริงปะเนี่ย ต้องกลับแล้วฮะท่านผู้ชม ไม่ไหวแล้วฮะ มูลาดเรายังไม่ได้มาเล่นบนเลยนะครับ ต้องรอมูลาดมาเล่นบนด้วยนะฮะ ช่วยคิกซี่ก่อนดีไหมอุ้ย มีคนเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิงปะเนี่ย <laughs> ปิงปะเนี่ยเมื่อกี้ เออ งามหลาย งามแต่งามวา งามแต่แต่เจ้า มาแล้วฮะท่านผู้ชม Thane ผู้ถือเรียกได้ว่าโล่มันเหมือนไอ้นี่นะท่านผู้ชมมันเหมือนช็อกโกแลต <laughs> เพื่อนโดนอีกแล้ว โอ้โห เนี่ย มันเหมือนห่อช็อกโกแลตแท่งนะ แต่ผมต้องช่วยเพื่อนก่อน ด้วยดาบอันศักดิ์สิทธิ์นี่แน่ ดาบสลับคมเคยเห็นปะล่ะ Riktor จะงัดเราเอางัดงัดงัดเร็ว งัดเร็ว ไม่งัดกูไถนะ งัดสิ เออ โอเค ยืนให้งัดขนาดนี้นี่ไม่งัดนี่ผมเสียใจแย่เลยนะเนี่ย <laughs> Riktor มันยังไม่ขึ้นอีกหรอ Riktor เหรอวะ อุ้ย มันขึ้นไปแล้วนี่ว่า อันนี้มันมากังก้า ผมดูผิด ต้องฆ่า อุ้ย โอ้โห เราไม่ได้เฉย ว่าจะ last shot last shot ด้วย Excalibur เป็นชิปแล้ว ใส่บอกกำลังไป ใส่บอกกำลังไป คุณลิกต่อ1 2 3 4 5 6 7 8ใส่บอกรายงานสถานการณ์ ตอนนี้ Riktor กำลังแลนขึ้นไปเลนบน ไซบล็อกกำลังขัดขวาง Riktor อย่างเต็มความสามารถ ตอนนี้คิกซี่ดันเลนอยู่ และไวโอเลตกำลังตีมังกรอยู่ ทราบลบเรียนตุ๊ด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  <laughs> อ่ะช่วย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 โอ้โหไวโอไวโอผู้เสียสละโซนไว้ฮะ โซนตรงนี้ก็ดีนะเฮ้ยจะดาบน้ำพุ่งเสียบเพื่อนเราหรือเปล่าไซบอกเตือนอันตรายระวังดาบน้ำ Riktor ด้วย Riktor โอ้โหดูดูดูเมื่อกี้ผมไถมาแล้วแต่ทำไมตัวมันไปอยู่ตรงนู้นวะงง ตอนนี้ไซมอกเกิดอาการสับสน กับการไถของพ่อหนุ่มเทรน หรือว่าโล่ของเขานั้นยังมีประสิทธิภาพหรือเปล่า โล่ของเขายังมีประสิทธิภาพหรือเปล่า อุ๊ยเปรบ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 ยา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 โล่ก็ยังมีประสิทธิภาพอยู่เหมือนเดิม อู้ได้รับคำขอบคุณด้วย มันอยู่ในนี้ มันอยู่ในนี้ มันโอ Riktor กลับบ้านไปแล้วบ่ทันบ่ทัน เจ็บคอชิบหาย กลับมาพูดปกติเถอะ เออเคลียร์คลิปไปฮะ เคลียร์คลิปไปฮะ วินาคอส shutdown เพื่อนเรา ลิกมาแล้ว น้องลิกจ๋า น้องลิกจ๋าไถมาหาเพื่อน ไถมาหาเพื่อน เพื่อเป็นการให้เพื่อนทำ damage ได้ ไวโอตอดเก่งจัง เพิ่งนานๆจะเจอไวโอตอดเก่งขนาดนี้ ไวโอต้องเล่นแบบมั่นใจแบบนี้ ผมชอบครับผม ปกติผมแบบเล่น sup ทีไรที่ผมเจอ carry ขี้กลัวท่านผู้ชม เข้าใจคำนี้ปะ เนี่ยแต่ carry คนนี้เขาไม่กลัวเลยฮะ เมื่อมีเราอยู่ใกล้เขาแบบยืนหน้าป้อมยิงยิงยิงกดยิงกด ผมชอบ carry แบบนี้มากๆเลย อุ้ย แป๊บ <laughs> เกือบไปแล้วอุ้ย Hayate เขายังไม่ละทิ้งป้อมบนว่ะท่านผู้ชมแต่ไวโอเราสลับแล้ว มูลาดกันด้วยนะเอ้ยโอ้โห วิ่งติดซะงั้นมัวแต่ดูจอเพื่อน ไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อ Riktor อยู่แถวนี้ Riktor แถวนี้อุ้ยโอ คุณโอ คุณโอครับ อย่าทำเพื่อนผมฆ่าเร็วไม่ฆ่ากูเอ็กคาลิเบอร์นะ <laughs> อุตส่าห์เว้นระยะโอเค สุดท้ายก็เสียตีทิ้งอุ้ย ไถเช็คไป ระวังมังก้าด้วยฮะผมเกลียดมังก้าเรียกว่าตอนนี้ผมเกลียดมังก้ากว่า Hayate อีกนะ ยก ป้าบ แล้วก็ไถต่อโอ้โห ทนายไม่แดสนะ เอาแล้วมังก้าจะฆ่าเพื่อนเรา ไม่ อย่ายอมแพ้อย่าอ่อนแอเอ้า ฟิกติด ฟิกติด มังก้าก่อนไหมมากังก้ามากังก้าได้ยินว่าแพทนี้บัฟมา คิกซี่ จงหนีไปคิกซี่จงหนีไป เจ้าจงหนีไป นี่คือคำสั่งของไซบล็อกเจ้าหนีไม่พ้นอุ้ย อุ้ยอุ้ยไซบอกไถครับผมกระบวนท่าที่หนึ่งกระบวนท่าที่หนึ่งนะฮะแล้วก็เจอกระบวนท่าที่สองไซบอก flicker ไถ <laughs> มูลาดแย่งซีนอ่ะโอ้โหแล้วเสีย flicker ทิ้งโอ้ย flicker แต่โอ้โหว่าจะ surprise motherfucker เลยนะเมื่อกี้ <laughs> มูลาดแย่งซีนพุ่งไปฆ่าก่อนเรา โอ้โหโอเคไม่เป็นไรฮะ ไปกันต่อฮะ ดาบสลับคมของเรา อุ้ยตายปะน่ะ ไม่นะโอ้โห ไวโอ นายไม่มีเราอยู่ใกล้นายก็พยายามอย่าหิวเกินไปได้หรือเปล่า รู้ว่ากดเก่ง มันอยู่ปะวะมันวับ ไม่มี เมื่อกี้มันก็จะตายนะถ้าเห็นนี่เอ็กคาลิเบอร์ฟาดเข้าไปแล้ว มันน่าจะไปกลับหลังป้อมฮะ น่าจะเดินไปกลับหลังป้อมแหละ มันน่าจะรู้ถึงพยันอันตรายจากไซบอร์ก ดาบสลับคมของเรานะฮะ สรุปมันคมมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยดาบเล่มนี้เนี่ย <laughs> ตอนเดิน เอาคมมาทางนี้ ตอนยืนอยู่เฉยๆเป็นอีกอุ๊ย อุ๊ยแลน ไซมอกไซมอกต้องการความช่วยเหลือ ไซมอกต้องการความช่วยเหลือไถอุ้ยวืด อยากมี flicker จังเลย มาอุ้ย ตรงนี้มีสอง ทำไมเยอะจังเนี่ย เยอะจังเนี่ย รู้อยู่ว่าเก่ง ทำไมไถไม่โดนสักตัวเลยเหมือนจะโดนแต่ทำไมไม่โดน ฮะ What a play อ้าววันเดอร์มาหมดนะนั่นน่ะ แม่นางวันเดอร์ ผมชอบเล่นคุณมากอ้าว ยิงมันเพื่อน ใครคุ้มกว่าช็อตนี้ ใส่บล็อก Thane กับแท่งช็อกโกแลตของเขา บวกกับดาบสลับคม อุ้ย คุณริก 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 ถอยไป ถอยไป ถอยไปปอุ้ยมันได้ Frost Cape แล้ว มันได้ Frost Cape แล้ว เราไม่ต้องการเล่นกับ Hayate เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยเกลียดมังก้าอันดับหนึ่ง และก็เกลียด Hayate เป็นเบอร์2ฮะ เดี๋ยว กระบวนท่า ที่หนึ่ง ไถ flick ยาว ดีนะกูไม่เสีย flick ท่านผู้ชมเมื่อกี้มองทันไหม มองทันไหม เดี๋ยวผม slow ภาพให้ดูอีกรอบ เมื่อกี้ผมกะจะไถโอเมนได้ละ แต่ว่าคิกซี่ไปยกดันยกโดนโอเมนก่อนฮะ ซึ่งโอเมนวิ่งมาไม่ถึงการไถของเราฮะ และโอเมนก็รอดไปครับ <laughs> โอ้ my god แต่ไม่เป็นไร การไถ flick กระบวนท่าที่2ของ Thane นั้น ยังคงอยู่ เพราะว่าเรายังมี flicker อยู่ มาแล้วฮะ ขอสวยๆสักช็อตเถอะ แบบ flick เข้าไปด้านหลังแล้วไถกลับมาหาเพื่อน นะ เป็นอะไรที่ทำยากแต่ถ้าทำได้นี่คือโคตรหล่อ ตายแล้วฮะ บน ดันเพื่อนดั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 นอย่าอย่าอย่า โอเคไวโอไปรับ wave อยู่ เราดันเราดันเราดัน นี่ มังก้าระวัง Riktor นะเพื่อน ระวัง Riktor นะเพื่อน เฮ้ย อยู่นู่น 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 คนหลุด คนหลุด ช็อตนี้แหละมึง สวยสวยโอ้โห โอ้โห ยังกระรถด่วน โอ้โห แบบ flicker สวนกันเมื่อกี้เฮ้ยเฮ้ย เยอะเยอะไม่มีเวลาให้พูด ไม่มีเวลาให้พูด เอา เราต้อง ไถบักอันนี้ออกไป บัก เอา โอ้ย <laughs> ทำไม ก็ ยืนอย่างนาน ยืนอย่างนาน วันเดอร์มาแล้ววันเดอร์เราว่านายฆ่าได้หมดเลยนะนั่นนะ วันเดอร์ เราโชว์ไก่แล้วเมื่อกี้วันเดอร์ <laughs> เราโชว์ไก่แล้วไถติดกำแพงโอ้ตาย ไม่สิ เนี่ยกำแพงตรงเนี้ย คือปกติ Thane มันไถใส่กำแพงนี่มันต้องแบบ ถลายออกไปได้ไม่ใช่เหรอวะ หรือว่าผมไถตรงเกินไปเมื่อกี้ แต่ก็ช่างมันเถอะฮะ เดี๋ยวแพ้เอานะเนี่ย ออกกันเวทมาก่อนเลย เอากันเวทสัก2ชิ้นฮะ โดนมังก้าโคตรแรง มัน slow มันแรงด้วย มูลาถามว่ามี ออกของล้างเนี่ยล้างโอเมนจับได้หรือเปล่านะฮะ ซึ่งล้างไม่ได้นะครับผมถ้ามันจับไปแล้วนะฮะ ต้องกดเป๊ะจริงๆอะ ถ้าจะล้างอะ เพื่อน โอเค คือการที่โอเมนจับเราแล้วเราไปกดล้างก็คือล้างไม่ได้นะฮะ เหมือนช้างนั่นแหละ แต่ว่าการที่จะล้างได้เนี่ยคือเราต้องไปกด ล้างให้เพื่อน ตอนที่แบบมันเสียบเพื่อนเราพอดีอ่ะ คือแบบพอดีอ่ะ มันต้องเป๊ะๆอ่ะ มันถึงจะล้างได้พอดีนะฮะ ตายไปแล้ว มูลาดตัวเรียกว่าตัวปัญหาของนายตายไปแล้วเพื่อนตอนนี้นายต้องเล่นให้เราแล้วเพื่อน หุ้ย มาแล้วช็อตเซียนเหมือนเรียนมานี่เนี่ยป้าบ หายเกลี้ยงหายเกลี้ยงเกลี้ยงตับเกลี้ยงตับอีกหนึ่งเกลี้ยงตับอีกหนึ่งเอาปะล่าเอาปะล่าเอาปะล่า มูลาดเหลือเรากับนายแล้ว ใจเย็น ไถอยู่ ให้หนึ่งทีฟิกด้วยโอ้โหอยากเฮ้ยเฮ้ย มูลาดมูลาดนักคอหัดนักโยฮู โยฮูว้าว มูลาดรอดเย่ mission complete แต่กูเหมือนไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะเมื่อกี้ ไถนาคอสมืดทุกดอก ไถโดนแต่บางก้าไปเคลียร์ล่างคนหนึ่งสิเพื่อน วิ ออฟนายโอ้โหวันเดอร์ ทำไมนายไม่เดินล่าง <laughs> แล้วนายให้ไวโอเลตไปเคลียร์ล่าง โอเค ไวโอเลตก็น่าจะกันได้อยู่ฮะ น่าคลอดน่าคลอดหุ้ย ลิก ไถโอ้โหไม่ถึง ได้อยู่ เอ็กช่วยเอ็กช่วย ก็โอ้โหกระบวนท่าที่สองตายก่อน กระบวนท่าไม่มาเรียกได้ว่าตายก่อนโอ้โหโดนเชือก โดนเชือก กระบวนท่าที่หนึ่งกระบวนท่าที่หนึ่ง ไซบอกบึนบลืนนะฮะอันนี้คือชื่อกระบวนท่าครับผม เรียบร้อยฮะ ตายสามฝั่งเราตายหนึ่ง ตายสามฝั่งเราตายหนึ่งเฮ้ยนาคอสซ้ายนาคอสซ้ายอย่าคิดว่าบ่เห็นอย่าคิดว่าบ่เห็นครับแน่แน่จะตัดเวฟเหรอ วิ่งไปวิ่งไปทำหน้าด้าน ไถมาอุ้ยโอ้โห เขาก็ฟิกนะเมื่อกี้ เขาก็ฟิกเหมือนกันนะเมื่อกี้อุ้ย เลือดเรา โอ้โหเสีย passive เสีย passive ฟรี ไม่อยากเข้าเลยอะถ้าเสีย passive แล้วคือเข้าไปเล่นแล้วยากมากฮะท่านผู้ชมสำหรับ Thane แต่ได้ปะได้ปะเฮ้ยลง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 ระวังระวังระวัง กันไวโอพอกันไวโอพอ เตรียมกระบวนท่าของเจ้าไว้ให้ดีๆ กระบวนท่า การไถบืนๆ เขาเข้าแล้วกันไวโอไว้ แฮมช่วย กระบวนท่าที่สองอ้าวขัดได้พอดีครับ ตี Hayate ให้กูสักคนหน่อยเพื่อน ตีไม่ได้สักคนเลยเหรอ <laughs> เอาแล้วมูหลาดมาอยู่อะไรตรงนี้ มูหลาดหนีไปเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยไวโอเอาไวโอแรงสวยโอ้โหแล้วโอ้โห อีตอนแรกที่ยืนให้นี่ไม่ยิงตอนนี้นี่ยิงยับ น่าภูมิใจนะ GJ <laughs> คือแบบยืนตอนแรกให้ยิงไม่ได้ โอ้โห แล้วพอจะมายิงได้มายิงได้ตอนผมตาย โอเค แลกชีวิตไปฮะ ออกเกราะมาเพื่อมันไม่จบ สะท้อน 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 damage แต่น่าจะจบแล้วนะฮะท่านผู้ชม โอ้โห ไม่มีใครเกิดเลย จบเลยเพื่อน จบเลย พอแล้วกับเกมนี้ ปะ นี่แน่ แล้วก็เรียบร้อยนะครับผมไซบอกขอบคุณเพื่อนร่วมทีมทุกคนมากๆ ตอนนี้ไซบอกก็ได้ดาวเพิ่มขึ้นมา หลังจากที่ไซบอกตกมาจาก 50 ดาวเหลือ 31 ดาว ไซบอกแพ้รัวๆบักมูลาได้อันดับ1ไป และไซบอกได้อันดับ2ครับผมท่านผู้ชม อุ้ย assist เราน้อยกว่าคิกซี่อีกนะเนี่ย แต่เราได้อันดับ2ฮะ <laughs> ด้วยความที่เราตายแค่3ด้วยแหละเนาะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับรีวิว skin ใหม่ของ Thane นะครับผมเป็น skin แจกฟรีนะฮะซึ่งสามารถไปรับได้นะฮะโดยการทำกิจกรรมแต่ละวันไปเรื่อยๆนะครับผมวิธีการรับก็มีแค่นั้นแหละทำภารกิจมันจะมีเข้าเล่นกับเพื่อนแล้วก็อะไรสักอย่างนี่แหละ 3-4 อันนะฮะก็ไปอ่านดูเอาแล้วกันนะครับผมแล้วก็ได้มาง่ายๆแบบ GG นะครับผมแต่ว่า skin นี้ไม่เปลี่ยนเอฟเฟกต์นะฮะเอฟเฟกต์ยังเหมือนเดิมนะครับผมเปลี่ยนแค่รูปร่างตัวละคร <laughs> อยากจะให้เอฟเฟกต์เปลี่ยนอะเหมือนพวกแบบ Maloch หุ่นยนต์เหมือนพวกริปโป้หุ่นยนต์อะไรเงี้ย เขายังเปลี่ยนได้เลยแต่ทำไมอันนี้ไม่เปลี่ยนไม่แน่ใจไม่รู้ อาจจะงบไม่พอ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้า see you รักทุกคนกดไลค์ด้วย bye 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 bye.